สวัสดีครับผมครรคิต คนภูเวียงครับ มื้อนี้มากับพันกึมพี่น้อง มาตกปลาพี่น้อง <laughs> นี่ครับคลองธรรมชาติครับคลองธรรมชาติ มื้อนี้เฮามาตกปลา
สี่โมง
ตกปลากันครับเนี่ย
สี่โมงกว่าเอ้ยสามโมงสี่โมงกว่า
มื้อนี้มีเบ็ด สามคันครับ
สี่โมงกว่าอะไรไง
ช่วงแรงครับสี่โมงกว่า ปลาก็เริ่มเข้า
มันไม่กินเลยทีนี้
แน่แล้วครับเนี่ย
กูดึงวะอือ
เบ็ดสามคันพี่น้อง
กูดึงวะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ สิมีผลงานบ่
กินยังกูดึงวะ
มื้อนี้
ยังกูดึงวะ
แต่ว่า ปลานี่ได้มาจากตัวละกึม
สองครับ
สองตัวแล้วครับเป็นปลาดุกพี่น้อง
ขึ้นมือเลย
นี่ครับ บ่ได้ทาย มาบ่ท่านพี่น้อง
ตัวนึงรุด
ตัวหนึ่งหลุดพะนะ ปลาดุก
เป็นดีโทรศัพท์มันตกน้ำไม่ได้เป็นเลย โทรศัพท์เจ้าก็ยัง
สองตัวแล้ว นี่ครับ
ยังบ่อยู่ใกล้
ปลาดุก ใส่งามๆพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ลุ้นกันอีก น่าจะมีผลงานอีกอยู่พี่น้อง
มีเนี่ยมันกำลังกินปลา
อ่ะ
วันเอาเลย
พันเกิมสวัสดีพี่สวัสดีน้อง
เฮ้ยครับผม
นี่พันเกิมครับ <laughs> ว่าได้ไปยกย่อ
นะครับมาได้ย่อมันตกเบ็ดแค้นครับมัน
เมื่อนี้ <laughs> มาหาตกปลา หากินทั้งเบ็ดแหละครับวันนี้ ย่อว่ามีหมอง
หากินยากแล้ว
ย่อว่ามีหมองลง
หากินเบ็ดแค้น
คลองม่อนเขาเจ้าก็ปิดทางไปแล้วพี่น้อง มาหา ลงเบ็ดเอาบัดนี่ นี่ครับเป็นคลองธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับนี่แม่เบ็ดหมางนั่นไหม
เบ็ดน้อยอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้มันยังอยู่เนาะ
กินเลิกเด้
อยู่
มันติดขั้นไหนบ่นี่หันติดขั้นที่โก้เด้
ไฟข้างไฟ
เจ้หมากน้อยเฮือนบ่
หมากน้อยกัน มันติดแค่มุมนี่มุมแก้มนี่อันนี้คันนี้มันใหญ่นี่คันนี้
เออ
มันไม่โก้คันนู้น คันขวดใหญ่ไอ้ขวดใหญ่คันขวด คันหน่อยต้องมันจะงับเดี๋ยวไงไม่เห็นไม่เห็น
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ แดดลมลมตกแล้วครับพี่น้อง แต่เว้นก็ตกดีแล้วครับผมครับ นี่ครับบรรยากาศแถวแถวคลอง ธรรมชาติครับเป็นบ้านสวนอยู่ครับยังเป็นบรรยากาศธรรมชาติอยู่พี่น้อง นะครับมาตกถึงสะพาน นะครับ ตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นสบายเลยครับลม รอฟังเสียงหลอกเสียงกระดิ่งครับตอนนี้ ว่าสิโมมีโตเขามาอีกบ่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันครับ ตอนนี้กำลังประมาณหกโมงกว่า ใส่เงียกิริดครับเนี่ยค่ำมา ค่ำมานี่ใส่กิริดพี่น้อง ปลาดุกกินกิริด <laughs> ขี้กระเดียนบ่กินเลย
กินไฮโซเนาะ
นะครับเริ่มมืดแล้วพี่น้อง มื่อนี้มีแมงเมาบิน ฝนตกรอบเช้าคือ ใส่กระดิ่งน้ำ
ลิงจงเจ้ามีผลงานแล้วเด้อ ของเจ้ามีผลงานอะไรไงของคันเนี่ย ท่านพระเยโก้อยู่ผลงานแล้วนะ
ก็แม่นสองขั้นแล้ววะ
นะ
สองอ้อยสองตัวแล้ววะ
บ่ของโก้ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
นี่แหละ มันก็เห็นตัวนึง กระป๋องเลยตัวนึงอะไรเงี้ย กวดเลยตัวนึง
เงียกิริตพี่น้อง
ขนาด ขนาดมาทำผลงานขนาด ขนาดเตะมันไปเลยตีไง
ว่าคำมากเงียกิริตเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกครับเนี่ย
ขนาดเตะมันไปเลยตีเงี้ยข่อย
พี่น้องตกปลากลางคืน
ปล่อยปล่อยมีโทรศัพท์อยู่ตกน้ำข่อย
ถ้าบ่มีกระดิ่งมันนี่เบิ่งยากเด้
โทรศัพท์อยู่ตกน้ำข่อยเดี๋ยวมันก็ดึงเอง
บ่ตกดอก
มึงสายนี่สาย
บ่ตกดอก
มึงรู้มันจะดึงอีกนะครับมันนี่
มันหย่อนบ่ กินแล้วมันหย่อนบ่
ปล่อยให้มันปล่อยไปบนขั้นบนดู
เฮ้ยเอาใส่กระดิ่งใส่
มาดัง
กระดิ่งใส่กระดิ่งใส่
มันจะดึงอีก
เออมันหู นั่นละกระดิ่งใส่
เป็นไงเห็นไหม
เมื่อมันมันต้องให้มันกระชาก
ทำอะไรเร็ว
ดากเงื่งมาแล้ว แม่นปะ
ลองก่อนคันไม้กันนั้นเราเขา เยอะมากมันจะ
โอ้เสียงกระชากพี่น้อง
ทุ่มหนึ่งเนาะทุ่มหนึ่งที่จะแรกไม่อยู่
เสียงกระชากตึก
บินเลยขั้นเดียวน่ะ
เป็นหนัง
เดี๋ยวได้เงี้ยครับไปขับ เสียดายแล้ว ถ้าไปจับจีนหลายเลย
กิ้งครับ แต่ว่ามันดากบ่เงื่งมันมันก็ตอดได้ซื้อ
มันมันมันกลับ
อ่ะอยู่เลย เอาเลยอยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ว่าไง
เอาแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว เออมาแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆงัดขึ้นทีเดียวอย่างัดแห้ง
แล้วมันบังกันไง สูตรมันติดกันตรงคุณ
ฮะ
ติดกันตรงคุณวะ
โอ้ตัวใหญ่งามงาม เอามาเอามาเอามา
นี่แหละมันใส่นี่แหละไงมันได้ใส่นี่แหละมัน
พี่น้อง เห็นว่าติดกระดิ่งปุ๊บหลู่เลยพี่น้องเอ้ย
ได้ใส่นี่แหละมันไงเอ้ย
ของคนดี
งามสวยนะไง
มานะครับปลาดุกพี่น้องปลาดุกโอ้ใส่งามเลยครับตัวเนี้ย
คันนี้คันพี่เดียว
ตัวนี้ยังงามเลย
มาจากนี้คันนี้ไหม
ฮะ
คันนั้นอยู่ได้ไหม
เออเออถ้าปนเนี่ย ปนเล่นตัวเนี้ย นะครับปลาดุกพี่น้อง งามๆเลยครับเนี่ย เริ่มเขาแล้ว
เดินมาแล้วทำงานแล้ว
ซ้ำกันกับ ปลาดุกหน้าเลยครับรุ่นเนี่ย
เอาลบเจ้า
สี่แต้มแล้วพี่น้องสี่แต้มแล้ว โอ้โอ้ย
ของก็ดีก็ดี
ของ
ตกใจ นะ กินบ่เลิกตัวนี้ไงกินตัวนึง
อ่าไหน
เอาไงไอ้แม่ ไหนว่ามันกินแล้วมันกินแล้วนะ มันมามาทีละไง
บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่
ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนหันมาอยู่ เนี่ยหันมามาทีละไงเฮ้ย
โอ้ปลาปลาเขาปลาเขา
เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วอีกแล้วมันมามีอะไรปลานะ
มาเป็นฝูงเว้ย
มาเป็นฝูงตัวหันมาน่ะ
เอาเอาที่ละตัวที่ละตัว
มาเป็นฝูงตัวหันมา
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยดุด ไปแล้วขนาด
เอาเอาทีละตัวทีละตัว
เอาเงี้ยก่อน วัดบัดเดิมเงี้ยก่อน อ่า ยกขึ้นมามีแต่สั่งอยู่ว่าไง
รุดแล้วมาดีๆเบิ่งดีๆ
อ่าเนี่ย มันก็
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อุ้ยเปิดกล้องเนี่ยบ่ทัน อุ้ย เงียงปากคอ
นี่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มันตายกันยังวะมันเหลือกันยังวะ
พันเก่าเลยวะ
มันเป็น อันนี้แหละ มันไปใส่มันมันมากินมันต้องมากินอีกยังวะ
เปิดกล้องนะครับบ่ทันพี่น้อง <laughs> จนมืดพี่น้อง
มันเป็นเรื่องเนาะ
เริ่มมาแล้ว ก็ตอดไปข้างนึงแล้วพี่น้องเนี่ยขั้นเนี่ย
หมดแล้ว ได้ตอดละ
ตอดไปที่นึงเลยดิ
ได้ตอดแล้วมันบ่ปล่อยปลา
ครับปลาดุก ใส่งามอยู่
มันมันกินเท่านึงนะมันมาตอดอีกเขาใส่งามๆแต่บ่ใหญ่คือจังมันนั่น
ให้พันขึ้นกึมปลดพี่น้อง
ใส่กำลังสวยเนี่ยเขาลึกวะเนี่ย ลึกแท้เนี่ย
รอบแรกก็ตึกไปแล้วรอบนึงแต่ว่าบ่อยู่
โอ้ตึกบ่ไกลนะถ้าพอดี
ไอ้ รอบสองครับ
นี่บ่ลึกปานใด
เรียบร้อยเลย สาวกระช่างกันครับพี่น้อง ใส่กระช่างไว้
โอ้เด็ด นี่ได้ไหม เดี๋ยวตัวหันนั้นมาอะไรตึกที่หนึ่งแล้วนะที่สองมันต้องมาอีกตาย
เอาโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันนะครับนะ
บอก บอกว่าไง
นี่ครับเดี๋ยวพอค่อยพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง ผ่านกึมไก่ใส่ไปเรื่อยๆแล้วครับเนี่ย ประมาณ ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มพอแล้วพันกึมค่อยสิเมื่อ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมพอกันไม่คลิปหน้าครับ ถือว่า มีผลงานงานครับพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับผมอาพันกึมสวัสดี
โอ้ดัง โอ้ดังวะ ขนมดังวะ
มาแม่นมากระดิ่งน้ำมือเฮา
โอเคครับผม